สวัสดีเด็กๆชั้นป .6 ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับคณิตศาสตร์ครูปอมนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ เป็นการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ เราก็ใช้ความรู้เรื่องของการทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยการหาครนของตัวส่วนนะครับ เอามาหาคำตอบ แสดงว่าข้อที่ 1 ตัวอย่างที่ 1 ก็คือส่วน 11 กับ 12 นักเรียนก็นำ11 กับ 10 กับ 2 ครับ มาหาครนซึ่งเลขที่หารได้ต้องเป็นจำนวนเฉพาะก็คือ 2 3 5 7 11 จำได้ไหม2 ได้ใช่ไหม ถ้าเกิด วิธีการก็คือตรงนี้นักเรียนเห็นว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะทั้ง 2 ตัวเลย ก็แสดงว่าไม่ต้องหาครนก็จับมันมาคูณกัน ก็จะได้ครนเป็น 22 แสดงว่าเราต้องทำตัวส่วนให้เป็น 22 ครับ 11 ก็ต้องคูณ 2 ล่างคูณ 2 บน 2 ก็คูณ 11 ล่าง แล้วก็คูณ 11 บนนะครับ ก็จะได้ บรรทัด 2 5 10 ส่วน 22 บวกกับ1คูณ11 ได้ 11 ส่วน 22 พอตัวส่วนเท่ากันก็จับตัวเศษมาบวกกันครับ ทั้งหมดส่วนด้วย 22 ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ 21 ส่วนด้วย 22 นะครับ เป็นเศษส่วนแท้เรียบร้อยแล้วก็ตอบได้เลย นะข้อ 2 ครับ 5 กับ 9 หาครนใช้ 3 3 หาร 5 ไม่ได้ใส่ 5 3 3 9 จบแล้วครับ ก็นำ3ตัวนี้มาคูณกัน 3 5 15 หรือ 3 3 9 9 5 45 ครับ ทำ5ให้เป็น 45 ก็คูณ 9 ล่าง คูณ 9 บน คูณ 5 ล่าง แล้วก็คูณ 5 บน ก็จะได้อะไรครับ 9 9 81 ส่วนด้วย 45 ลบกับ 5 5 25 ส่วนด้วย 45 ถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วนักเรียนก็จับตัวเศษมาลบกันได้เลยนะครับ ทั้งหมดส่วนด้วย 45 ได้เท่าไหร่คิดในเศษกระดาษ 81 ลบ 25 1 ลบ 5 ไม่ได้ไปยืม 8 เหลือ 7 เป็น 11 นับ 5 ถึง 11 ก็คือ 6 7 ลบ 2 เหลือ 5 แสดงว่าได้ 56 ส่วนด้วย 45 สังเกตว่าตัวเศษมากกว่าตัวส่วนใช่ไหมครับ ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนักเรียนต้องทำเป็นอะไรก่อนครับ ก็ต้องทำเป็นจำนวน คละใช่ไหมครับก็จะได้อะไรครับ 45 1 45 ใช่ไหมครับ ได้แค่ 1 ครั้งเองนะครับ 45 คูณ 1 ขาดอีกเท่าไหร่ครับ ขาดอีก 11 นะครับนะก็จะได้1เศษ11ส่วน 45 นะครับ ตัวอย่างที่ 3 ครับ ส่วน 8 กับส่วน 10ทำเป็นครนคิดในเศษกระดาษข้างๆ 2 4 8 2 5 10ต่อไป 2 ได้ 2 2 4 2 5 ไม่ได้ใส่ 5 ครนคือทั้งหมดนี้ครับ 2 2 4 4คูณ10 เป็น 40 แสดงว่า8คูณ5ล่าง 8 5 40 ใช่ไหมคูณ5บนทำเป็น 40 ก็คูณ 4 ล่างคูณ 4 บนบรรทัดต่อมาได้อะไรครับ 15 5 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 5 1 5 6 7 เป็น 75 ส่วน 40 บวกกับ 3 4 12 ส่วนด้วย 40 ตัวส่วนเท่ากันแล้วก็จับตัวเศษมาทำอะไรกันได้เลย มาบวกกันนะครับ ทั้งหมดส่วน 40 75 บวก 12 5 บวก 2 เป็น 7 7 บวก 1 เป็น 8 ได้ 84 87 โทษทีครับ ส่วนด้วย 40ทำเป็น จำนวนคะใช่ไหมครับ เขียนตัวส่วนรอไว้ 42 ได้ 80 ขาดอีกเท่าไหร่ครับ ขาดอีก 7 นั่นเอง ถ้าเป็นตัวอย่างที่ 4 10 เฉยๆ นี่คือ 10 ส่วน 1 นะครับ แบบนี้ง่ายๆเลยนักเรียนก็คูณ 11 ล่าง แล้วก็คูณ 11 บนครับ 10 คูณ 11 ก็เป็น 110 ครับ ส่วน 11 ลบกับ 10 ส่วน 11 นะ ตัวส่วนเท่ากันก็จับตัวบนลบกันครับ ทั้งหมดส่วนด้วย 11 110 ลบ 10 ก็เหลือ 100 ส่วน 11 ครับ เป็นเศษเกิน ทำเป็นจำนวนค้า เขียนตัวส่วนรอไว้ 11 1 11 11 10 เป็น 110 ใช่ไหม เกิน 11 9 99 ครับ อีกเท่าไหร่เป็น 100 ครับ อีก 1 ครับ ตอบเรียบร้อยครับ งานของนักเรียนอยู่ในแบบฝึกหัดหน้า 57 ถึง 58 นะครับ ส่งวันที่ 27 นะครับ เป็นวันจันทร์นะครับ